สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับสกุชชี่กันแล้วนะคะ
อันนี้คือเราได้มาใหม่นะครับ
นี่นะคะ
นี่
เดี๋ยวเราจะ
นุ่มนิ่ม
ลองมารีวิวที่น้องเกดถือก่อนเลย
อันนี้ก็คือสกุชชี่อะไรไม่รู้เป็นลายคิตตี้
สกุชชี่โดนัท
ไม่ค่อยไม่ slow เลยนะครับแต่นิ่มนิ่มอยู่ นี่
ต่อไป
ซื้อจากเพื่อนพี่เอิญนะครับ
คือสักครู่
ต่อไป
นี่นะคะ
ครับพี่เอิญ
ต่อไปก็เป็น อะไรนะ ต่อไปก็เป็นสกุชชี่อันนี้ค่ะขนมปัง
slow นิดนึงนะครับนิดนึง
นี่นะคะ
นิดเดียวเอง
นี่ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
นิ่มนะครับ นิ่มครับ นี่
นี่นะคะ
มีนี่เป็นพวงห้องกุญแจนะครับ
นี่นะคะ
คืออาทิตย์หน้าผมจะวันอังคารจะมา ไม่ใช่วันจันทร์ตอนเย็นจะมารีวิว เบียร์ชินจัง
ค่ะ
ต่อไปครับ
ต่อไปนะคะนี่นะคะอย่าเพิ่งกด
มูชี่สครีม
นี่นะคะสกุชชี่ไอติมค่ะเป็นโคน
นี่ดูถุงนะ
นะคะ
สองอันแค่ 7
เดี๋ยว นี่นะคะเป็นโคนอันนี้เป็นรสอะไรนะ
สตรอเบอรี่ครับ
อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตค่ะ
อันนี้ช็อกโกแลตอันนี้โคน ไหนโคน
อันนี้โคนนะคะเดี๋ยวเราลองมาบีบตรงโคนกันเลย
ก่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่ยังไม่รู้นะคะว่า slow หรือเปล่า
ใช่เพราะเราไม่แกะเลย
นี่คะเดี๋ยวเรามาบีบกันเลย
อันนี้คือบีบแบบนิดๆครับนี่เต็มที่เลย นี่ครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวผมลองบีบมั้ง slow มาก
นี่นะคะ
slow ที่สุดผมต่อไปตามผมใช่ไหมครับ นี่เราจะมาลองบีบตรงช็อกโกแลตกัน
นี่นะคะ
อุ้ยเฮ้ยตรงสตรอเบอรี่ slow สุดแล้วดูนะครับดูนะครับ
นี่นะคะเดี๋ยววันศุกร์หน้า
เฮ้ยไม่ใช่วันจันทร์ตอนเย็นเราจะ
มัน ไม่ใช่วันศุกร์หน้าหรือวันพฤหัสหน้าเนี่ยนะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่อีกนะคะแต่เป็นสกุชชี่ที่ slow แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่า
เวอร์ครับเวอร์ครับ
ไม่ได้เวอร์
ประมาณอันนี้ครับเนาะครับ
ไม่ใช่
จะโลกันนี้เนาะ
เพราะว่าพี่สั่งเพื่อนไว้นะคะว่าเขามีสูตรเขาพี่เคยเช่นอันนี้นะคะพี่บอกว่าเอา slow แค่10%เขาก็ทำแบบนี้นะคะ 10%
อุ้ย
พี่บอกว่า
มีรอยแตกแล้วเล่นเยอะเกิน
เอาประมาณ 100% ก็ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วพี่ก็ต้องจ่ายไป115 บาทนะคะ เพราะสกุชชี่เขาอันละ15 บาทค่ะ
อันนี้คือถุงนี่ใส่มาอย่างนี้เดี๋ยวเราใส่ให้ดู อันนี้นะครับ นี่ใส่นี้ อันนี้นะคะ คือสองอันนี้คือถูกมาก70ดูเห็นไหมเอาฉลากให้เขาดูเพื่อนนี่70แค่นั้น
ผิดด้านนะคะ ผิดด้าน
แล้วยังไม่แถมเขาแถมอันนี้ให้ด้วยครับนี่
แล้วเขาก็เลยแถมอันนี้ด้วยนะคะ
ถูกมากบอกเลยถูกมาก
แล้วเขาก็แถมอันนี้ให้ด้วย
แล้วก็แถม
แล้วเขาก็แถมอันนี้ให้ด้วยนะคะ
ขนม
ขนมนะคะ
ส
สำหรับวันนี้นะคะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบายกดติดตามตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะบ๊ายบาย
ได้ครับ